เอาทำมาเลย โอ้เก่งมาก ไปนั่งลงในน้ำขุนให้ดีๆนะ
เนี่ยไก่ของเจ้า มันน่าจะเอาไปแกงกินซะมากกว่านะ ไม่น่าจะเอามาสู้กับไอ้ไก่เฉลยให้ข้าต้องเสียเดิมพันเลย
เอ๊ะเจ้าพี่ เจ้าพี่เรียกไก่เขาว่าอะไรนะ ไก่เฉลยอย่างนั้นเหรอ
ใช่ ทำไมเหรอ ทำไมข้าถึงจะพูดไม่ได้ ก็ในเมื่อไอ้ไก่ตัวเนี้ย คนของเจ้าขนมาจากเมืองไทย ยังไงยังไงมันก็เป็นไก่เฉลยอยู่แล้ว แต่ถึงมันจะเป็นไก่เฉลยนะ มันก็เก่งใช้ได้ ข้าขอชมเชย
ก็เพราะว่ามันเป็นไก่ไทยนี่สิเจ้าพี่ ลงขึ้นชื่อว่าไทยแล้ว ถ้ามีโอกาสสู้ มันสู้ไม่เลือกหน้าเหมือนกัน
มันจะเกินไปหน่อยละมั้งน้องชาย การแข่งขันนะมันก็ต้องมีแพ้มีชนะ คราวต่อไปเถอะ ไก่ของข้าอาจจะจิกเอาเงินเดิมพันของเจ้ามาบ้างก็ได้
อย่าว่าแต่สู้เอาเงินเดิมพันเลยเจ้าพี่ สู้เอาบ้านเอาเมืองข้าก็สู้
เจ้าน่ะมันดีแต่พูด ดูตัวเองซะบ้างสิ อย่าลืมสิว่าปู่ของข้าเอาเจ้ามาเลี้ยงในฐานะอะไร เจ้าน่ะเสียจนไม่มีอะไรจะเสียอยู่แล้ว <laughs>
เข้าข้างในเถอะเจ้าพี่ เสด็จแม่รออยู่ เจ้าพี่ไม่อยากพบเสด็จแม่อย่างนั้นเหรอ
เอกาทศรส ตลอดเวลาหกปี ที่ข้าถูกกักตัวอยู่ที่หงสาวดี ข้าคิดถึงแม่ คิดถึงพี่ คิดถึงน้อง จนข้าอยากจะหนีกลับมาตั้งหลายครั้ง